เออ พวกไอเดฟให้มาตามกูอะ
เปล่า กูมาหามึงเฉยๆ กูมีเรื่องจะถามมึงอะ
เรื่องอะไรวะ
มึงจะไปเรียนเชียงใหม่เหรอ
อืม พ่อกูอยู่ที่นั่นน่ะ
แล้วมึงจะไปเมื่อไหร่อะ
น่าจะอีกสักพักนึงแหละ นี่มึงมาถามกูแค่นี้อะนะ
เออ ไม่มีอะไรละ งั้น งั้นกูไปก่อนนะ
เบส อย่าเพิ่งหันมา เสร็จละ หันมาได้แล้ว อืม
เออ หันไปดิ
หากใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร คำตอบในใจคือใครที่คุณต้องการ เธอคือคนที่ดีพร้อมใครๆต่างพากันชอบเธอ เธอคือคำตอบที่ทุกหัวใจใฝ่ฝันและฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจแอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไป ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไข ใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้
เสร็จละ
ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
กูถามอะไรมึงเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรวะ
มึงกับเฟิร์นเป็นอะไรกันเหรอ
มึงถามเรื่องกูกับเฟิร์นทำไมวะ
ไม่มีอะไรหรอกกูถามอย่างนั้นแหละ ก็เห็น เห็นมึงสนิทกันอะ งั้นกูไปก่อนนะ โชคดีนะมึง
มึงก็เหมือนกันนะ
อยากพูดความจริงออกไป ว่าใจฉันมีแต่เธอ ไม่มีที่เหลือให้ใครคนอื่นรักของฉันคือเธอคนเดียวอยากพูดความจริงว่ารักแต่กลัวว่าเธอไม่คิดเหมือนกันแล้วฉันจะทำอย่างไร เธอต้องเสียเธอไป ฉันคงทนไม่ได้
เพิ่งรู้ว่าการแอบชอบใครสักคน มันทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะ เราว่าบางที มันอาจจะมากกว่าคำว่าชอบแล้วก็ได้ จริงๆเราไม่เคยทำอะไรเพื่อใครมากขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ดิวเป็นคนแรกเลยนะ ที่ทำให้เราพยายามเปลี่ยนตัวเอง แค่หวังว่าวันหนึ่งเผื่อดิวจะหันมามองเราบ้าง แต่ดูเหมือนมันจะไม่ง่ายเลยนะ บางทีก็มีคำถามนะ ว่าทำไมเราต้องเกิดมา เราต้องมีความรู้สึกแบบนี้
รักเธอเธอไม่รู้หรอกเก็บไว้ในใจก็พอ เห็นเธอเธอไม่เห็นหรอกแอบเห็นก็เพียงข้างเดียวเก็บมาฝันใฝ่สร้างความหวังใหญ่ว่าเราสองดังเป็นคนรักเคียงกัน รักเธอแต่เธอไม่รู้ มองก็มองวันวัน ในใจก็พลันนึกกลัว กลัวใจกลัวผิดหวังครั้งใหญ่ เป็นความในอึดอัด เก็บมาก็นานนับปี จะทำอย่างไรกับใจนี้
โอ้ย กินไม่รอเลยนะมึงอ่ะ
ก็พวกมึงช้ากูหิว
โหอะไรวะเออนั่งเดี๋ยวกูไปซื้อข้าวก่อน
เฮ้ยเบสกินลูกชิ้นทอดใช่ปะ อ่ะเดี๋ยวกูไปซื้อให้กูกินด้วย นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
กินแต่ลูกชิ้นจะไปโตได้ไง กินผักบ้างดิ
ข้าวไก่ทอด ผักเยอะมากเลยมั้ง
อ๋อ เดี๋ยวนี้คนชอบมึงเยอะมึงก็เลยเก่งขึ้นว่างั้น
เอ้า ก็มึงว่ากูก่อนอะ
นี่ไงมึงเถียงกูอีกแล้ว
มึงจะขึ้นเสียงทำไมเนี่ย
อย่าเปลี่ยนไปดิ
ฮะ
มีคนชอบเยอะขึ้นก็อย่าเปลี่ยนไปดิ เป็นแบบเดิมมาดีแล้ว
แบบเดิมคือยังไงอะ
ก็เหมือนเดิมอ่ะ คนธรรมดาที่มึงเคยเป็นอ่ะ น่ารักดี
เฮ้ย ง่วงชิบเป่งเลยเมื่อคืนกูเล่นเกมออนไลน์เกมใหม่เก็บไว้ทั้งคืนนอนเลย
คุณนึกว่ามึงทำการบ้าน
อืมแล้วมึงทำชีวะยังไง การบ้านไง
ต่อไปเลยแล้ววะ
ฟิสิกส์ถ้าให้เดา
เออ
ส่งวันเนี้ย
ฮะ
มึงเป็นอะไรกันเนี่ย
อืม กูเห็นนะว่ามึงมองกลุ่มพวกไอ้ดิวอะ
อืม
มึงยังโกรธมันอีกไหมวะ
อืม นั่นดิช่วงนี้กูว่ามึงดูแปลกๆอ่ะ ตั้งแต่เกิดเรื่องไอ้ดิวอ่ะ
กูเนี่ยนะ
อย่า
มึงคิดมากไปว่ะกูก็ปกติเนี่ย
เดี๋ยวนะ ถ้ามึงไม่ได้โกรธกลุ่มพวกไอ้ดิวแล้ว ก็แปลว่ามึงแอบชอบใครในกลุ่มพวกไอ้ดิวปะ
มึงจะเสียงดังทำไมวะ กูไม่ได้ชอบใครทั้งนั้นแหละ
เฮ้ย
อาการออก ชัดเลย ไอ้เต้า
กูไม่ได้ชอบใคร
เดฟ
กูไม่ได้ชอบใคร
งั้นก็เหลือไอ้ดิว ไอ้ดิวจริงด้วย
ทำไมมันตะกักวะ
ไม่
ฮะอะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
อะไร
นิ่งอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้ชอบ
โอ
เอา
้
ทำไม react มันต่างกันวะ
ทำไมมึงไม่เหมือนคนอื่นวะ
ก็มองเฉยๆว่า
ว่า
มันมีอะไรดีทำไม ทำไมคนถึงชอบมันเยอะ
อ๋อซึ่งก็รวมถึงมึงด้วยใช่ไหมอย่างนั้นเขาเรียกว่าหึงเว้ย
อ๋อ
มึงพูดอะไรเนี่ยมึงจะบ้าเหรอ
เออ
กูไม่ได้หึงอะไรทั้งนั้นแหละ
แล้วที่หน้าแดงอยู่
แน่ดู
วนไปครับ
อะไรของมึง มึงรู้ได้ไงว่ากูดูวน
โอ้โห ก็เห็นมึงดูอยู่บ่อยๆ ที่มึงชอบไปดิว รู้ตัวปะเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ยมันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ชัดมาก ความละเอียดระดับ โฟร์ เค มึง
นี่มึงอยู่ด้วยกันบ่อยเกินไปวะ
เอางี้นะเพื่อนรัก
ซ้อมมาตอน
ถ้ามึงชอบมันเนี่ย มึงก็บอกมันไปเลย ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย
ใช่
แปลกดิวะ
แปลกที่อะไร
อืม
ก็กูเป็นผู้ชายอะ
อันแน่ มึงชอบมันจริงๆด้วย อันแน่โป๊ะแตกเลย
เขินใหญ่เลย
เอ้ยน่าน่าน่ะไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพวกกูจะช่วยมึงเองเว้ย
มึงดูดิ ไอ้ดิวแม่งเก่งขนาดเนี้ย ถ้ามึงไม่สู้อ่ะ คนอื่นฆ่าไปแดกแน่นอน
โอ้โห กูเชื่อแล้วว่าไอ้ดิวแม่งเท่จริง
เออ มึงจะเอาไง
ตารับ
เฮ้ย กูโทษทีว่ะ
เฮ้ยดิว งั้นพวกกูกลับก่อนนะเว้ย
เจอกันมึง
เจอกัน
เออ โอเค ไปไป
เออไอ้ดิว มึงเล่นบาสเก่งอ่ะ มึงช่วยสอนบาสได้เบสหน่อยได้ปะวะ เกรดวิชาพละแม่งโคตรห่วยเลย
จริงเหรอวะ
จริงดิวะ ชุดไม่เคยลงเลยมึง สัปดาห์หน้าต้องสอบเลยด้วย กูว่าไม่รอดว่ะ
กูช่วยก็ได้ ถือว่าเป็นการไถ่โทษที่ทำให้มึงเจ็บไง
เออ เออ งั้นช่วยหน่อยมึง
เออ ฝากเพื่อนฝากเพื่อนกูด้วยนะเว้ย
อืม
ง่ายๆเลยนะเว้ย แค่มึงเล็งไว้ที่มุมนั้นอะ แล้วก็ก้าวขาไปข้างหนึ่ง ก้าวขาไป โอเค แล้วก็เล็งที่เหลี่ยมให้มันชิ่งลงก็ได้นะ
น่ารัก
แล้วก็ให้ข้อศอกมึงอะตรงกับแป้น แล้วก็ปล่อยออกไป แล้วก็เวลาจะปล่อยก็ย่อเข่า ย่อตัวลงนิดนึง อย่างเงี้ย
เนี่ย
ใช่ แล้วก็ส่งออกไป ทำได้ เออ ประมาณนี้ เล็งก็แบบ ตรงนี้ให้มันตรงกลางพอดีอ่ะ กูว่าได้ ประมาณนี้ ก็ทำได้นี่หว่า อีกสักที กูช่วยจัดท่าให้มา
รักเธอเธอไม่รู้หรอกเก็บไว้ในใจก็พอ เห็นเธอเธอไม่เห็นหรอกแอบเห็นก็เพียงข้างเดียวเก็บมาฝันใฝ่สร้างความหวังใหญ่ว่าเราสองดังเป็น
นี่มึงฟังเทปเหรอ
เออ
ยุคนี้เนี่ยกูไม่เคยเห็นใครฟังเทปเลยนะเว้ย กูขอลองฟังหน่อยได้ปะ
ได้ดิ
รักเธอแต่เธอไม่รู้ มองก็มองวันวัน ในใจก็พลันนึกกลัว กลัวใจกลัวผิดหวังครั้งใหญ่ เป็นความในอึดอัด เก็บมาก็นานนับปี จะทำอย่างไรกับใจ นี้
มึงชอบฟังเพลงเก่าเหรอ
อืม แล้วเป็นไงอะ
กูว่ามันก็แปลกดีอะ ถึงมันจะแบบ ไม่คมชัดเหมือนเพลงสตรีมมิ่งปัจจุบันนะ แต่กูว่า มันก็มีเสน่ห์ในตัวมันนะเว้ย
คือป๊ากูชอบเปิดเครื่องแบบนี้ให้กูฟังตอนเด็กอะ แล้วพอกูฟังมันเหมือน กูได้อยู่กับป๊าอีกครั้งหนึ่ง
เอา แล้วงี้ป้ามึงไปไหนอะ
ป๊ากูเสียไปตั้งแต่กูเด็กแล้ว
มึงโอเคปะเนี่ย
กูโอเค
เออแล้ว เรื่องเพลงที่มึงแต่งอะเป็นไงบ้าง
กูยังไม่ถึงไหนเลยว่ะ คือกูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะ
แต่กูว่ามันก็แต่งเพลงเพราะดีนะ เออ งั้น กูไปก่อนดีกว่า เจอกันไปละ
เออไอเบส แล้วเรื่องมหาลัยมึงเอาไงต่อวะ
ลองสอบดูก่อนอะ ได้ที่ไหนกูก็เรียนที่นั่นแหละ
กูนึกว่ามึงจะตามไอเดียวไปเรียนต่อที่เชียงใหม่ซะอีก
กูควรทำไงดีวะ
กูว่า มึงบอกชอบมันไปเลยดีป่าวะ
เออ อันนี้กูเห็นด้วยกับไอ้ไบร์ทนะ
อีกไม่กี่วันเราก็จบแล้วอะ หรือว่ามึงจะปล่อยมันไปอยู่ที่อื่น แล้วมึงไม่มีโอกาสบอกมันอีกเลยนะเว้ย
ถ้าสุดท้ายแล้ว ดิวคิดกับเราแบบนั้นไม่ได้จริงๆ มันคงจะเจ็บน่าดูเลย หรือว่าเราควรปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ ได้แอบมองคนที่ชอบ ในมุมของเราคนเดียวแบบนี้ต่อไปดีนะ เริ่มมาขนาดนี้แล้ว สู้หน่อยดีวะไอ้เวท หากใครคนหนึ่ง มีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร คำตอบในใจคือใครที่คุณต้องการ เธอคือคนที่ดีพร้อมใครๆต่างพากันชอบเธอ เธอคือคำตอบที่ทุกหัวใจใฝ่ฝันและฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจแอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไป ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้ ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ หากเราใกล้กันมากกว่านี้สักวันมันอาจจะไม่ดี บางสิ่งในใจฉันอาจทำเธอลำบาก ก็ปล่อยเธอลอยอยู่บนฟ้าคงมองดูเธอจากพื้นดิน แค่เพียงได้เห็นเธอฉันก็สุขใจแล้วแม้ฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจได้มองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไปได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้ ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอแต่ถ้าวันหนึ่งเธอเหนื่อยล้าจากเรื่องต่างๆจนเธอรู้สึกว่าโลกนี้เหมือนกับไม่เหลือใครโปรดจงรู้เอาไว้ว่าโลกนี้ยังมีความห่วงใยจากมุมเล็กๆตรงนี้เสมอ ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วได้ชอบเธออยู่ตอนนี้ ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ แต่ถ้าวันหนึ่งเธอเหนื่อยล้าจากเรื่องต่างๆจนเธอรู้สึกว่าโลกนี้เหมือนกับไม่เหลือใครโปรดจงรู้เอาไว้ว่าโลกนี้ยังมีความห่วงใยจากมุมเล็กๆตรงนี้เสมอ